โอเคครับที่ต้อนรับเข้าสู่ Doyser Channel นะครับตอนนี้คุณอยู่กับผมอีกครั้งนะครับดอยนะครับครับวันนี้อยู่กับการอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับ patch ใหม่ของ ROV ที่น่าจะปรับเข้ามาในวันที่ สิบสี่ เดือน แปด นี้กันนะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็จะพิเศษเช่นเคยนะดอยก็จะอัปเดตตัวของ patch ใหม่บวกกับการทำนายนะครับว่า rank tier ใน patch หน้าจะเป็นประมาณไหนนะครับอันนี้ดอยทำนายจากการที่เขาปรับ balance มาด้วยเนาะโอเคนะครับมาเรามาดูดีกว่าว่ามีอะไรปรับกันได้บ้างใน patch นี้นะครับแล้วขอเริ่มที่ตัวแรกนะครับอย่างเทวนาสนะครับเทวนาสใน patch นี้มีการ buff ให้ ulti เนี่ยมีตัวคูณที่ดีขึ้นแล้วก็ base damage ที่มากขึ้นนะ damage เนี่ยอยู่ที่ สามร้อยถึงหกร้อย กลายเป็น สามร้อยห้าสิบถึงเจ็ดร้อย เนาะเวลสุดท้ายเพิ่มมาร้อยหนึ่งเวลแรกเพิ่มมา ห้าสิบ นะครับแล้วก็บวกสเกลอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์กลายเป็น ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่ก็อย่าลืมว่า ulti ของเทลเนี่ยมันออกนัดเดียวนะครับมันก็เลยแรงขึ้นระดับหนึ่งเลยนะครับให้คำนวณแบบคร่าวๆก็แรงขึ้นประมาณ สามถึงสี่ร้อย หน่วยได้นะครับค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับถ้าบวกกับสเกลแล้วแต่ถ้าถามดอย ulti เทลเนี่ยไม่ได้ใช้โดนง่ายบวกกับมันก็ไม่ใช่ damage หลักของเทลอยู่แล้วนะเพราะงั้นการ buff อันนี้ก็เลยสำหรับดอยดอยไม่ได้มองว่า buff แล้ว tier จะขึ้นเนาะเทลก็ยังคงอยู่ rank A เหมือนเดิมนะครับอ่ะประมาณนี้ไปกันต่อครับสำหรับเฟนิกครับเฟนิกเนี่ยก็โดน nerf ในส่วนของท่าหนึ่งนะจาก cooldown fix ที่ เจ็ด วินะครับกลายเป็น cooldown เก้า วิถึง เจ็ด วิแทนนะครับอันนี้คือท่าตีฟม้าของเฟนิกนะครับในส่วนนี้เนี่ยดอยปรับ rank tier ให้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันเนื่องจากเฟนิกเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเป็นตัวที่ใช้ท่าหนึ่งในการฟาร์มช่วงต้นเกมเยอะนะในป่าเนี่ยดอย nerf ให้เหลือ rank A เลยนะครับจาก rank S นะเนื่องจากท่าหนึ่งมันเนี่ยถ้าเกิด cooldown เพิ่มมาสองวิเท่ากับมันฟาร์มช้าลงระดับหนึ่งนะครับเมื่อก่อนมันฟาร์มเร็วมากนะแปะครบตีสี่ทีนะมันก็แปะใหม่ได้แล้วนะครับทีนี้ยังทำไม่ได้นะต้องรอ cooldown ก่อนนะทำให้ดอยมองว่าความสามารถในการฟาร์มช่วงต้นเกมของเฟนิกซ์ก็จะลดลงระดับหนึ่งนะกว่าจะกลับมาเกิดเนี่ยก็จะประมาณแบบเวลเจ็ดเวลแปดเวลเก้าอะไรเงี้ยถึงจะเริ่มโอเคนะสำหรับท่าหนึ่งเฟนิกซ์เพราะงั้นเนี่ยช่วงต้นเกมเนี่ยมันก็จะไม่เดือดมากนะแบบโดน invade ได้อะไรเงี้ยถ้ามันแปะ skill ผิดตัวเนาะใน carry ดอยก็ nerf ลงมาให้นิดหน่อยเหมือนกันนะสำหรับเฟนิกซ์นะประมาณนี้นะครับโอเคครับมาต่อที่ตัวของคิวเลนกันบ้างครับคิวเลนได้รับการ buff ในส่วนของ ultimate นะให้มีการ heal ที่มากขึ้นนะประมาณราวๆ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้นะครับแต่ถ้าถามดอยเนี่ยมันก็ heal ดีขึ้นเยอะนะแต่ถ้าถามดอยมันไม่ได้เปลี่ยนอะไรไงคิวเลนยังฆ่าใครไม่ตายเหมือนเดิมนะดอยมองว่ามัน buff ผิดจุดเนาะการที่คิวเลนมันรีเลือดเก่งขึ้นเนี่ยมันก็แค่ทำให้คิวเลนมันฟาร์มได้ง่ายขึ้นออก fight แล้วฟาร์มได้บ่อยมากขึ้นนะแต่ว่า damage เนี่ยตอนเข้าก็เท่าเดิมเนาะดอยมองว่าจุดเนี้ยก็ทำให้คิวเลนก็ยังไม่ได้เก่งเท่าไหร่ดอยให้ rank tier เท่าเดิมนะอยู่ที่ rank B เหมือนเดิมนะครับโอเคครับมาต่อที่ตัวของลิงกันบ้างนะครับลิงเนี่ยก็เหมือนกันครับเหมือนคิวเลนเลย buff อะไรก็ไม่รู้นะฮะได้รับการ buff ทำให้ skill สองของลิงเนี่ย cooldown เริ่มต้นอยู่ที่ หก วินะจาก แปด วิแล้วก็เท่าเดิมที่เวลสุดท้ายที่ ห้า วิเนาะลด mana ในการใช้ด้วยนะครับก็คือลิงเนี่ยก็จะทุบได้เยอะมากขึ้นในช่วงต้นเกมเนาะถ้าสองเนี่ย cooldown ไวจัดๆนะอยู่ที่ หก วินะช่วงต้นเกมอัพเต็มก็ ห้า วินั้นอาจจะไปอัพหนึ่งนามแทนหรือเปล่าแต่สามดอยเนี่ยก็ damage ทุบยังโดน nerf อยู่นะทำให้ตัวมันเนี่ยทุบตัว บางๆเนี่ยสองทีไม่ตายนะครับแต่ว่ายังถือเป็นตัวที่เล่นยากอยู่ดีถึงจะ buff มาจุดนี้นะยังไม่ช่วยแก้อะไรนะก็ยังอยู่ rank เดิมไปก่อนนะสำหรับลิงนะครับโอเคนะฮะมาต่อที่ตัวไฮไลท์ของเราในวันนี้นะครับอย่าง Sinestrea กันนะฮะ Sinestrea เนี่ย buff ยกเครื่องเลยนะครับโดยขอเริ่มที่ skill สองกันก่อนนะครับ skill สองของ Sinestrea นะครับเป็นร่างตีใกล้นะครับถ้าเกิดใช้โดนศัตรูเนาะคล้ายๆท่าหนึ่งหยานเนี่ยก็จะ stun ศัตรูด้วยนะ ศูนย์จุดห้า วินะร่างตีใกล้เท่านั้นนะครับ stun ศัตรูด้วย ศูนย์จุดห้า วิถ้าคุณใช้ skill สองในร่างตีไกล damage ก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับอ่าร่างตีใกล้ก็เพิ่มนะสเกลเนี่ยมันจะเพิ่มจาก สองร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย กลายเป็น สองร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย บวก หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์แทนจาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนาะอันนี้เป็น เอ ดี ธรรมดานะไม่ใช่โบนัส เอ ดี นะครับก็จะแรงขึ้นประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่ว่าถ้าคุณปาไกลปา skill ในระยะไกลเนี่ย damage ตรงนี้จะเพิ่มเป็น สอง เท่าเนาะจากสเกลเนี่ย หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์จะกลายเป็น หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์แทนเนาะเพราะงั้นก็จะแรงขึ้นจากเดิมเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยก็ถือว่าน่าสนใจมากขึ้นนะสำหรับท่าสอง Sinestrea นะครับอ่า damage ดีขึ้นแถมมี stun ในร่างตีใกล้ด้วยก็คือน่าสนใจมากขึ้นนะครับแต่มัน stun ศูนย์จุดห้า วินะไม่เยอะมากนะครับถ้าเกิดเป็น ulti ของ Sinestrea ครับโดนลด cooldown มา ห้า วิทุกเลเวลนะครับก็ถือว่าดีมากเหมือนกันทำให้เราใช้ ulti ได้บ่อยมากขึ้นค่าดูดเลือดเนี่ยกลายเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ทุกเลเวลเนาะคือถามว่ามันดีมากไหมก็อยู่ในเกณฑ์กลางๆนะเพราะมันแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับมันไม่ได้เยอะกว่านั้น damage ต่อฮิตเนี่ยเพิ่มจาก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์กลายเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์แทนเนาะก็ถ้าเกิดรวม damage แล้วเมื่อก่อนอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะกลายเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์แทนนะในการตี สาม ครั้งโดยคิดว่า late game เนี่ยก็จะตีได้ damage ที่ดีมากขึ้นนะครับแต่ว่าใดๆแล้วตัวมันยังไม่ได้อึดมากแล้วก็ไม่ได้รีเลือดเก่งมากเนาะก็ยังมีปัญหาอยู่ดีนิดๆหน่อยๆนะครับก็คิดว่าตรงนี้เนี่ยน่าจะช่วยทำให้มันเล่นได้มากขึ้นนะครับอ่าแล้วก็มีการแก้ bug เนี่ยทำให้ตัวของไอคอมโบหนึ่งแล้ว ulti แล้วหนึ่งอีกรอบเนี่ยมันไม่ reset skill ให้แล้วนะครับแก้ bug อันนี้ออกนะครับมีการปรับทำให้ตัวของ Sinestrea เนี่ยถ้าเกิดใช้ Blood Ritual ไปแล้วเนี่ยก็จะมีโอกาสกด warp กลับบ้านได้ง่ายมากขึ้นนะเพราะว่าปุ่ม Blood Ritual ก็จะหายไปเวลาสู้นะถ้าเกิดเราใช้ skill Blood Ritual ไปแล้วนะครับอ่ะประมาณนี้มาต่อที่เด็กสตาร์ครับเด็กสตาร์โดน nerf ด้วยไงก็ไม่รู้นะครับโดน nerf ในทั้งตีเร็วทั้งต่อเลเวลนะครับแล้วก็ตีเร็วต่อ passive ด้วยโดน nerf ไปเยอะมากนะครับในที่ passive เนี่ยก็โดน nerf ไปนะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับทุก stack นะครับแล้วก็เอาต่อเลเวลก็ลดไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์เนาะโดยรวมเนี่ย nerf หายไป ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์นะตีเร็วก็คือดอวอสเด็กต้าก็น่าจะเล่นยากมากขึ้นนะแต่ปัจจุบันมันยังมี bug ที่โดน ulti เวลามา ulti แล้วโดน damage รัวๆแล้วเลือดเด้งเต็มได้เนี่ยมันยังอยู่เนาะเพราะงั้นดอเด็กสตาร์ถ้ายังมี bug อยู่ก็ยังพอเล่นได้นะครับแต่ถ้าไม่มี bug แล้วก็น่าจะอ่อนลงไปเยอะนะครับโอเคนะฮะมาต่อที่ตัวของดอเรียกันบ้างดอเรียได้รับการ buff เนาะทำให้ไอ้ท่าสองเนี่ยรีเลือดได้เยอะมากขึ้นในช่วงต้นเกมนะครับสเกลเนี่ยเปลี่ยนจาก สามร้อยถึงหกร้อย กลายเป็น สามร้อยห้าสิบถึงเจ็ดร้อย เนาะก็เพิ่มมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับแต่ว่า nerf ในส่วนของสเกลไปนิดหน่อยนะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะจาก แปดสิบเปอร์เซ็นต์โดยมองว่าถ้าเกิดไม่ออกของเวทฟูฟูเนี่ยเป็นการ buff ซะมากกว่าเนาะมันฮิวแรงขึ้นต้องร้อยหนึ่งนะท่าสองแบบไม่ต้องออกเวทเลยก็ฮิวตั้งเจ็ดร้อยเยอะมากนะครับเยอะมากนะฮะก็บอกเลยว่า patch หน้าดอเรียก็น่าจะฮิวแรงขึ้นอีกนิดหน่อยนะครับนะฮะมาต่อตัวต่อมาอย่างกบนะครับกบเนี่ยมีการ buff ท่าสองให้ cooldown ดีขึ้นนะจากสิบวิดื้อๆนะกลายเป็นสิบวิถึงแปดวิแทนเนาะถ้าท่าสองนำเนี่ยบอกเลยนะว่าก็จะรวบได้รัวๆนะแต่จริงๆอ่ะตัวของกบเนี่ยมันอัพหนึ่งนำนะการที่มันอัพส สองตามเนี่ยก็ทำให้ cooldown ช่วง late game เนี่ยดีขึ้นเนาะ late game อาจจะเจอกบรวบรัวๆนะ cooldown แปดวิเนี่ยก็น่าจะรวบได้ทุกๆราวๆแบบสามวิสี่วิก็รวบได้ต่อเนื่องจากกบเนี่ยมันรวบแล้วมันนับ cooldown ในตอนรวบนะเพราะงั้นก็ดอยคิดว่ามันก็จะไวมากขึ้นนะ late game ก็จะรวบได้รัวมากขึ้นก็น่าจะเก่งขึ้นนิดหน่อยนะสำหรับกบในช่วง late game นะครับโอเคครับสำหรับตัวต่อมาครับอย่างทาจิครับตอนนี้นะครับโดน nerf นะครับในส่วนของท่าหนึ่งนะทั้งสองจังหวะเลยทั้งร่างธรรมดาแล้วก็ร่างปลดดาบเนี่ยก็โดน nerf นะครับร่างธรรมดาเนี่ยโดน nerf ลงไปในที่ base damage นะเวลแรกโดนห้าสิบหน่วยเวลสุดท้ายโดนไปร้อยหนึ่งนะครับแล้วก็ร่างปลดดาบเนี่ยโดน nerf ลงไปนะครับเวลแรกเนี่ยลดไปร้อยหนึ่งเวลสุดท้ายลดไปสองร้อยนะครับเป็น damage จริงเนาะก็ดอยให้ rank tier ลดลงมาเลยนะครับจาก rank S เนี่ยเหลือให้แค่ double A นะครับก็ nerf ลงมาระดับหนึ่งดอยคิดว่าน่าจะเล่นยากมากขึ้นนะในส่วนของท่าหนึ่งเนี่ยฟาร์มช้าลงแน่นอนนะสำหรับทาจิปกติก็ฟาร์มไม่เร็วอยู่แล้วดอยคิดว่าการ nerf อันเนี้ยทำให้ทาจิเนี่ยฟาร์มยากมากขึ้นนะฮะก็คิดว่าน่าจะเล่นยากมากขึ้นแต่คิดว่า skill ต่างๆมันยังคงดีอยู่นะยังอึดอยู่ระดับหนึ่งแต่พอ damage หายไปดอยคิดว่าจังหวะจะ solo queue carry อะไรเงี้ยจะลำบากมากขึ้นนะครับประมาณนี้ต่อมาครับมีการ buff ในส่วนของตัว Riktor ครับให้แรงขึ้นนะทั้ง damage แบบเผาแบบต่อวินาทีก็แรงขึ้นนะจาก สี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยห้าเนี่ยคูณ สิบสองเปอร์เซ็นต์กลายเป็น หกสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับคูณ สิบสามเปอร์เซ็นต์เนาะก็แรงขึ้นราวๆ สิบเปอร์เซ็นต์นะครับต้นเกมแรงขึ้นกว่านั้นด้วยนะครับแล้วก็ในจังหวะระเบิดที่เป็น damage จริงแล้วใบเนี่ยก็แรงขึ้นอีกนะจาก สองร้อยห้าสิบถึงหกร้อยหกสิบ กลายเป็น สามร้อยสามสิบถึงหกร้อยหกสิบนะครับคูณ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะเพิ่มมา สิบเปอร์เซ็นต์จาก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนาะก็ดีขึ้นมากนะดอยคิดว่าปกติเนี่ยถ้าเกิดใครเคยเล่น Riktor ก็จะรู้ว่าเล่นแค่สายแทงเนี่ยก็เพียงพอจะ solo queue carry หรือ mage แล้วสบายๆดอยคิดว่าการ buff อันเนี้ยมันทำให้ damage มันเหลือมากขึ้นนะครับแค่โดนถักถากหรือโดนนัวแป๊บเดียวเนี่ย mage หรือ carry ก็น่าจะร่วงได้ง่ายมากขึ้นนะถึงแม้ว่าจะเจอตัวสายแทงก็เถอะนะครับดอยคิดว่า patch หน้า Riktor น่าจะกลับมานะครับจากการ buff ในส่วนนี้เนาะแค่ damage เผาดีขึ้นแล้วก็ damage ตอนระเบิดแรงขึ้นเนี่ยชีวิตก็ดีขึ้นแน่นอนอยู่แล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะสำหรับ Riktor นะก็น่าสนใจนะครับประมาณนี้โอเคนะครับโดยสรุปนะ patch นี้นะครับเทลนะครับ ulti แรงขึ้นนะครับเฟนิกนะครับท่าหนึ่ง cooldown มากขึ้นในช่วงต้นเกมนะครับคิวเลนนะครับฮิวแรงขึ้นในส่วนของ ulti นะลิงนะครับท่าสอง cooldown ไวขึ้นในช่วงต้นเกมนะครับส่วน Sinestrea นะ buff ให้น่าเล่นมากขึ้นนะท่าหนึ่งมี stun นะท่าสองแรงขึ้นนะครับ ulti ดูเลือดมากขึ้นแล้วก็ ulti แรงขึ้นด้วย cooldown ก็ไวขึ้นนะครับแต่เอา bug ออกนะครับ bug รี skill ออกเด็กสตาร์ครับโดน nerf ตีเร็วทั้งสองอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นต่อเลเวลหรือต่อ passive นะครับดอเรียครับฮิวแรงขึ้นครับต้นเกมแต่ late game ก็น่าจะฮิวเบาลงเล็กน้อยนะครับกบครับ late game รวบได้บ่อยมากขึ้นนะฮะทาจิครับโดน nerf ท่าหนึ่งทั้งสองจังหวะเลยนะครับก็คิดว่าจะเบาลงระดับหนึ่งนะฮะส่วน Riktor ครับ buff damage มาให้แรงขึ้นนะในส่วนของ ultimate นะก็น่าเล่นมากขึ้นนะครับคร่าวๆก็จะประมาณนี้ครับก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะจะเป็นกำลังใจคนทำคลิปมากเลยนะฮะส่วนจะไปคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากตามด้วยครับวันนี้ก็แค่นี้ละครับสวัสดีครับแล้วเจอกัน